มาถึงตอนที่ สิบสาม แล้วนะครับสำหรับดราก้อนบอลไดมะซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกันถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมได้เลยครับ เมื่อพวกโกคูชิงดราก้อนบอลลูกที่สองมาได้และกำลังมุ่งหน้าไปที่โลกปีศาจแห่งที่หนึ่งนะครับโกมาเลยสั่งให้เดเกสปิดการใช้งานวาร์ปเพราะหากพวกโกคูใช้วาร์ปไม่ได้ก็มาที่นี่ไม่ได้แต่เดเกสก็บอกว่าเขาไม่เคยได้ยินว่ามีใครเคยปิดการใช้งานวาร์ปมาก่อนเลยโกมาก็บอกว่าหุบปากแล้วรีบไปจัดการซะเดเกสจึงได้ทำการปิดการใช้งานวาร์ปซึ่งเดเกสก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาต้องทำแบบนี้ด้วยส่วนทางด้านพวกโกคูตอนนี้เครื่องบินของพวกเขาก็เกิดขัดข้องและกำลังจะตกนะครับแพซซี่เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นกอเลโอก็บอกว่าเครื่องยนต์ดับไปแล้วแพซซี่เลยบอกให้เอาเครื่องบินลงจอดที่ไหนสักแห่งปูเนว่าก็บอกถ้าตกลงไปในมหาสมุทรพวกเขาได้กลายเป็นอาหารของคราเคนแน่แต่แล้วเครื่องบินของพวกเขาก็ตกลงไปในป่าแห่งหนึ่งซึ่งมีต้นไม้ใบหญ้าขนาดใหญ่ยักษ์นะครับโดยในขณะที่แพนซี่กับบลูมาช่วยกันซ่อมเครื่องบินเวจิต้าก็บอกว่าพวกเขาที่เป็นนักสู้บินไปที่โลกปีศาจแห่งที่หนึ่งก่อนดีไหมแต่ท่านคาโอชินก็บอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้เพราะมนุษย์ไม่สามารถผ่านวาร์ปไปได้ด้วยตนเองจากนั้นปู่เนว่าก็รู้ความจริงของป่าแห่งนี้ได้บอกให้รีบซ่อมเครื่องบินและออกไปจากที่นี่เพราะที่นี่คือดาวของชาวเมกะดาวเคราะห์ที่น่ากลัวที่สุดเป็นอันดับสองในอาณาจักรปีศาจที่อยู่ของพวกยักษ์เมกะซึ่งปู่เนว่าก็บอกว่าไม่ใช่แค่ผู้คนแต่ที่นี่ทุกอย่างมีขนาดใหญ่มหึมาไปหมดแม้แต่มหาราชาปีศาจและพวกทหารตรวจการก็ไม่เคยย่ำกายมาที่นี่แบบนี้ไม่ดีเอาซะแล้วโกคูก็บอกไม่เป็นไรถ้าเกิดมีอะไรยุ่งยากขึ้นมาเขาจะจัดการเองแต่โกเลโอก็บอกว่ายังไงซะพวกเขาก็ควรเร่งมืออยู่ดีจากนั้นโกเลโอก็แอบติดต่อหาอารินสึและบอกว่าพวกเขาได้ดราก้อนบอลลูกที่สองมาแล้วกำลังมุ่งหน้าไปยังจุดหมายต่อไปจากนั้นพวกโกคูก็ถูกกองทัพหนูแฮมสเตอร์ยักษ์โจมตีนะครับจะได้เกิดการต่อสู้จนวุ่นวายกันยกใหญ่แต่แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่ากำลังมาทางนี้พวกหนูแฮมสเตอร์ยักษ์จึงพากันรีบหนีไปปูเนว่าก็บอกว่านั่นคือชาวเมกะน้อยทำให้ท่านคาโอชินพูดออกมาด้วยความตกใจว่าแบบนั้นยังเรียกว่าน้อยอยู่อีกเหรอซึ่งแพนซี่ก็สังเกตเห็นนะครับว่ามันสะพายกระเป๋ามาด้วยปูเนว่าก็บอกมันคงอยู่ระหว่างทางกลับจากโรงเรียนจากนั้นมันก็นั่งพักบริเวณใกล้ๆกับเครื่องบินของพวกเขาก่อนที่หมาของมันจะเดินมาและชาวเมกะน้อยมันก็เอาอะไรบางอย่างออกมากินนะครับปูเนว่าก็บอกว่ามันคงจะแวะซื้อจากร้านค้าระหว่างทางหรือว่าน่าจะเป็นหนวดคราเคนทอดทำให้โกคูกับเบจิต้าตกใจว่าพวกมันกินสัตว์ประหลาดแบบนั้นงั้นเหรอจากนั้นหมาของเมกะน้อยก็สัมผัสได้ว่ามีอะไรบางอย่างพวกเขาจึงแยกย้ายกันไปซ่อนแต่แล้วโกคูก็ถูกมันเจอตัวจนได้นะครับทำให้ต้องวิ่งหนีกันยกใหญ่โกโลเลยใช้ปืนยิงเพื่อล่อมันมาอีกทางแต่ก็ถูกมันเล่นงานก่อนที่เบจิต้าจะมาช่วยเอาไว้จากนั้นพวกเขาก็ร่วมมือกันเพื่อล่อให้มันไปห่างๆจากเครื่องบินแต่ถึงแม้จะซัดพลังใส่มันก็ไม่เป็นอะไรก่อนที่จะชุลมุนวุ่นวายกันยกใหญ่จากนั้นโกคูก็เข้าไปอยู่บนตัวของเจ้าหมาทำให้โดนเห็บยักษ์ที่อยู่บนตัวของมันไล่โจมตีซึ่งในขณะที่โกคูสู้อยู่กับพวกเห็บยักษ์นะครับก็ถูกเจ้าหมาใช้หางฟาดจนกระเด็นไปไกลจากนั้นมันก็เจอเครื่องบินของพวกเขาโกเบจิต้าจึงพยายามสกัดมันไว้แต่ก็เอาไม่อยู่แต่ก่อนที่มันจะไปถึงเครื่องบินนะครับโกคูก็ได้ใช้พลังขึ้นเต่าสถานฟ้าซัดมันเลยออกไปไกลได้ทันเวลาพอดี จากนั้นแพนซี่กับบลูมาก็ซ่อมเครื่องบินเสร็จนะครับเลยบอกให้ทุกคนกลับมาที่เครื่องบิน ซึ่งในขณะที่ทุกคนเตรียมตัวเบจิต้ากับพิกโกโลก็บอกว่าจะไปล่อมันไว้ให้ แต่แล้วเจ้าเมกาน้อยก็รู้ตัวซะแล้วนะครับเลยเอาต้นไม้จิ้มเครื่องบินของพวกเขาเล่นกอเรโอที่พยายามจะเอาเครื่องบินขึ้นก็ถูกมันเป่าจนปลิว ซึ่งในขณะที่มันกำลังจะตะปบเครื่องบินของพวกเขาโกคูก็ได้บินบันดันเอาไว้ แต่ก็ต้านทานพลังของมันไม่ไหวจึงได้ถูกมันตบเข้าให้แล้วก็ตกลงไปในเสื้อของมัน จากนั้นมันก็ใช้ต้นไม้ไล่ตีเครื่องบินของพวกเขาเบจิต้ากับพิกโกโลเลยจัดการกับต้นไม้ในมือของมัน แต่แล้วมันก็ได้หยิบไม้บรรทัดยักษ์ออกมาจากกระเป๋าโจมตีพวกเขานะครับโกคูจึงได้แปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าและใช้กระบองวิเศษของเขาสู้กับไม้บรรทัดยักษ์ของมัน แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่สามารถต้านทานพลังที่แข็งแกร่งของมันได้นะครับทำให้โกคูถูกซัดกระเด็น ซึ่งในขณะที่โกคูกำลังจะถูกเจ้าเมกาน้อยกระทืบโกโลก็ขับเครื่องบินมารับเขาไว้ได้ทัน โกคูที่รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดก็บอกว่าเจ้านั้นมันสุดยอดไปเลย และขอบคุณทุกคนที่มาช่วย ซึ่งพอหนีพ้นนะครับ พวกเขาก็พากันโล่งอก และบอกว่าช่างเป็นดาวที่น่ากลัวจริงๆปูเนว่าก็บอกว่าชาวเมกะใหญ่น่ากลัวยิ่งกว่านี้อีกโกคูเลยถามว่าถ้าพวกมันแข็งแกร่งขนาดนั้นทำไมไม่ได้เป็นมหาราชาปีศาจท่านไคโอชินก็บอกว่าชาวเมกาเป็นเผ่าพันธุ์ที่อยู่กันแบบสบายๆและไม่สนใจเรื่องพวกนั้น แต่แล้วเบจิต้าก็นึกขึ้นได้ว่าที่นี่คือดาวที่น่ากลัวเป็นอันดับสองในอาณาจักรปีศาจก่อนที่จะหันไปทางกระปูเนว่าว่ายังมีที่เลวร้ายกว่านี้อีกหรอปูเนว่าก็บอกว่าใช่ ยังมีดาวของชาวกิกะอีก โดยที่นั่นมีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ากิกัส ซึ่งใหญ่กว่านี้อยู่อีก ทุกคนเลยตกใจว่ายังมีใหญ่กว่านี้อีกหรอล้อเล่นหรือเปล่าพิกโกโลก็บอกว่าเป็นสถานที่อะไรกันเนี่ยก่อนที่จะพูดกับโกคูว่าสมกับที่เขาอยากมาเผชิญอาณาจักรปีศาจแล้วสินะโกคูก็บอกว่าใช่ เดี๋ยวในหาในดราก้อนบอลไดมะตอนที่ สิบสาม ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับที่ถ้าใครชอบอยากดูตอนต่อไป ก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของทางช่องเราวันสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ